พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้ากรณีคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครราชสีมา แจ้งความดำเนินคดีกับผู้จัดงานคอนเสิร์ตบิ๊กเมาน์เทนในอำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา กรณีฝ่าฝืนคำสั่งให้ยุติการแสดงคอนเสิร์ตเพื่อป้องกันโควิด -19 ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 ระบุว่าจากการตรวจสอบหลักฐานการขออนุญาตและการอุทธรณ์คำสั่งเจ้าพนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาได้แจ้งความดำเนินคดีกับผู้จัดคอนเสิร์ตคือบริษัท GMM Grammy จำกัดมหาชนและกรรมการผู้มีอำนาจ 2 คน คือนายภาวิทย์จิตรกรและนางสาวบุษบาดาวเรืองฐานความผิดตามพรบโรคติดต่อปี 2558 และกระทำขัดต่อข้อกำหนดตามพรกฉุกเฉินระวางโทษจำคุกไม่เกิน 1 ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับและกระทำขัดต่อข้อกำหนดพรกฉุกเฉิน ขณะนี้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปากช่องอยู่ระหว่างดำเนินการออกหมายเรียกผู้มีส่วนเกี่ยวข้องให้มารับทราบข้อกล่าวหาและสอบปากคำเพื่อดำเนินคดี นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาระบุว่ายังอนุญาตให้มีการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ได้ตามปกติแต่ผู้จัดงานต้องมีมาตรการป้องกันโควิด -19 ตามมาตรฐานกระทรวงสาธารณสุขโดยเฉพาะพื้นที่จัดงานเทศกาลปีใหม่ตามห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ซึ่งจะมีการจัดแสดงเวทีคอนเสิร์ตมีกิจกรรมเคาท์ดาวน์ที่มีผู้ร่วมงานจำนวนมากผู้จัดงานต้องขออนุญาตคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนครราชสีมาให้มีมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเข้มงวดค่ะ